สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอเล็กนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศ ความคึกคักของฮงแดย่านการค้าธุรกิจ มหาวิทยาลัยของเกาหลีใต้แห่งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศคนก็จะเยอะคึกคักมากเลยนะครับ ช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านขายเปิด ให้บริการตามปกติแล้วนะครับ คนเกาหลีใต้ก็จะใช้ชีวิตปกตินะครับ ก็ใช้ชีวิตร่วมกับเชื้อไวรัสโคโรนาไปนะครับ ยังไงก็ต้องใส่แมส ผ้าปิดจมูก แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมเหมือนเดิมนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาว ก่อนออกจากบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นร้านปลาโป่งเกาหลีนะครับ บรรยากาศเหมือนงานวัดที่ประเทศไทยเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คนเกาหลีใต้ก็จะใช้ชีวิตปกตินะครับ ก็ออกมาท่องเที่ยวกินข้าวนอกบ้าน พักผ่อนสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะครับ นี่ครับ ร้านค้าร้านขายก็จะเปิดให้บริการตามปกตินะครับ หวังว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับ เปิดให้ ท่องเที่ยว ได้โดยเร็วนะครับ นี่ครับ คนก็จะคึกคักมากเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนเลนหลักเลยนะครับ ของฮงแดที่เป็นถนน ที่เขามาเต้นเปิดหมวกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ อนุญาตให้เปิดให้มาเต้นเปิดหมวกนะครับ ก็จะมีไม้มากั้นไว้นะครับ นี่นะครับ ทุกตอกซอกซอยก็จะ คาคลั่งไปด้วยผู้คนนะครับ ตอนกลางวันก็คึกคักเหมือนกันนะครับ เพราะตอนกลางวันผมก็เข้ามากินข้าวที่นี่นะครับ ก็จะมีการ เปิดคอนเสิร์ตนะครับ มีจอโปรเจคเตอร์นะครับ ตอนกลางวัน นี่ครับคึกคัก มากเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดนะครับ ย่านธุรกิจการค้ามหาวิทยาลัยของเกาหลีนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน นี่ครับ ร้านนี้ก็จะตกแต่งด้วย บรรยากาศธีมต้นคริสต์มาสนะครับ ก็ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้ว ร้านค้าร้านขายต่างๆ ก็จะ ประดับตกแต่งไฟด้วย ธีมคริสต์มาสนะครับ เราลองเดินเข้ามาในซอยเล็กๆนะครับ ก็ยังมีผู้คน เดินจับจ่ายใช้สอยนะครับ อยู่เนืองๆนะครับ ซอยนี้จะเป็นซอยสำหรับ ร้านอาหารนะครับ คนก็จะออกมา กินข้าวนั่งกินข้าวกับเพื่อนฝูงครับ ครอบครัวนี่นะครับ นี่ ก็ไม่คึกคักนะครับ แต่เป็นซอยร้านอาหารนะครับ นี่ กับบรรยากาศยามเย็นที่ย่านฮงแดนะครับ ประเทศเกาหลีใต้
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดนะครับ สภาพก็ปกติดีนะครับ คนก็คึกคักครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการถ่ายทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศย่านฮงแดย่านธุรกิจการค้า ท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยของเกาหลีนะครับ นี่ครับ วันนี้เรามาค่ำสักหน่อยนะครับก็ คนก็ไม่คึกคักเท่าตอนกลางวันนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นมาก แล้วด้วยนะครับคนก็เลยไม่ค่อยจะออกมา นี่นะครับผับบาร์ร้านอาหารก็จะเปิด ให้บริการตามปกตินะครับ สำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวนะครับก็ มาได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมใส่แมสผ้าปิดจมูก เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน นี่นะครับ ร้านค้าร้านขายผับบาร์ก็จะเปิดให้บริการ เต็มเหมือนปกตินะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็คนจะเดินเยอะหน่อยนะครับ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะครับ อืม ก็หวังว่าเร็วๆนี้ เกาหลีจะเปิด ให้คนไทยได้เข้ามาท่องเที่ยว กันนะครับ นี่ครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ เดี๋ยวเรา กำลังเดินออกไปด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดนะครับ ย่านธุรกิจการค้าการศึกษาของเกาหลีใต้นะครับ นี่ครับ คนก็จะคึกคักมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ รอสัญญาณไฟข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้คนจะพลุกพล่านมากเลยนะครับ แออัดเบียดเสียดกันนิดหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ ก็ นี่ครับ บรรยากาศ ก็แถวนี้ก็จะเป็นร้านค้าพวก gift shop เสื้อผ้านะครับ gift shop เสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหมวก เสื้อกันหนาว เสื้อไหมพรมนะครับ ถุงมือ เสื้อแจ็คเก็ต นี่นะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับจะมีสินค้า gift shop นะครับ เป็นสร้อยแหวน ต่างหูนะครับ สินค้าแฟชั่นต่างๆมากมายนะครับ ซอยนี้คนเยอะมากเลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศฮงแดย่าน เย็นๆค่ำๆนะครับ คนก็จะคึกคักมากเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศคนก็จะเยอะมากเลยนะครับซอยนี้ นี่ครับทุกตอกซอกซอยก็ จะประมาณนี้นะครับ คนเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปที่ซอยเล็กๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมี คนเกาหลีนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวออกมาเดินจับจ่ายใช้สอยนะครับใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขนะครับ นี่ยังไงก็ ใส่แมส ผ้าปิดจมูกเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดนะครับย่านธุรกิจการค้าการศึกษา ของเกาหลีใต้นะครับ นี่ครับซอยนี้คนก็จะพลุกพล่านมากเลยนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับอยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวชมนะครับ ตอนกลางวันก็คนก็จะเยอะแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นร้าน ตุ๊กตาคีบตุ๊กตาครับร้านเกมนะครับ นี่ซอยนี้ก็จะมีร้านอาหารร้าน ค้าร้านขายต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ย่านฮงแดนะครับ คนคึกคักนะครับกับ บรรยากาศที่ เอ่อจะเรียกว่าหนาวก็ไม่เชิงนะครับก็ เย็นนิดๆนะครับ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะครับ นี่นะครับ ร้านค้าร้านขายร้านอาหาร ริมทางย่านฮงแดนะครับอันนี้จะเป็นซอยเล็กๆนะครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็ค่ำๆแล้วนะครับประมาณ ทุ่มถึงสองทุ่มนะครับคนก็ยังเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับซอยนี้ก็จะเป็น สินค้า gift shop เบตเตอร์เลตนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารริมทาง ร้านเล็กๆนะครับร้าน กับข้าวร้าน คาเฟ่กาแฟต่างๆ นี่ครับ ก็จะมีร้านดูดวงนะครับดูดวงลายมือร้านเพ้นเล็บ ร้านรูปนะครับแล้วก็ ร้านขายหมวก ของฝากนี่ครับสินค้า gift shop เบตเตอร์เลตนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปที่ถนนใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับกับบรรยากาศย่านฮงแดนะครับ วันนี้เราก็เดินวนรอบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็หาทางกลับแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่ซอยถนนใหญ่นะครับ ซอยนี้ก็ คน ซอยนี้จะอยู่ด้านนอกนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นร้านสินค้าแบรนด์เนมซะมากกว่านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดนะครับ ย่านธุรกิจการค้า การศึกษาของเกาหลีใต้นะครับ แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของคนไทยและก็คนเกาหลีนะครับ เรียกว่ามาที่นี่มีทุกอย่างไม่ผิดหวังเลยนะครับ นี่ นี่ครับบรรยากาศคนก็เยอะแยะ ตาม สภาพนะครับ ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านฮงแดประเทศเกาหลีใต้นะครับ นี่ครับบรรยากาศครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมเป็นอย่างสูงนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากพวกเราทีมงานช่อง Alex Oppa นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ